หลวงปู่ไปอยู่ที่ไหนจะมีสัตว์ที่นั่นเสมอ ท่านก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง หมาท่านก็มีหลายตัวแต่ว่าตัวดุมันมีอยู่ตัวหนึ่งมันไปกัดไก่ชาวบ้าน
สวัสดีพี่ๆทางไลฟ์สดด้วยนะครับ วันนี้นี่ มีหลายรายการที่เราอยากจะมาเรียกว่าพูดคุยแล้วก็สื่อสารประชาสัมพันธ์กัน หนึ่งใน product ที่กำลังร้อนแรงที่สุดของตอนนี้เลยก็คือ product ที่ ตอนนี้พี่ๆทราบข่าวกันแล้ว จะมีพิธีเสกใหญ่ในวันที่ 7 กันยานี้ ซึ่งเป็นวันจันทราคาตวัดที่วัดพระธาตุหมื่นหิน product สำคัญเรือธงนั้นก็คือตะกรุดปลากระป๋อง อยากจะเรียกว่าขอความรู้ขอประวัติตะกรุดปลากระป๋องเนี่ยจากอาจารย์ลิงครับผม
เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าบริบทของหลวงปู่ศิลาเนี่ยด้านวิชาอาคมนะฮะ ด้านความเชื่อที่เราแบบเชื่อ มาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ย ก็คือการทำตะกรุด หลวงปู่ศิลาเนี่ย ทำตะกรุดให้เรามาตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก หลวงปู่ก็เลยทำตะกรุดเรียกว่าตะกรุดอ้อปอง ตะกรุดอ้อป่องก็คือตะกรุด ที่ให้เราพกแล้วให้เราอ่านหนังสือเข้าใจให้เราเรียนหนังสือเก่งหลวงปู่ก็ให้มาเป็นตะกรุด อ้อป่อง หลวงปู่จะทำตะกรุดไว้เนี่ยดอกเล็กๆขนาดนี้เอาไว้แจกเด็กๆแล้วก็จะดอกใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ประมาณสัก2 นิ้วเนี่ยก็จะเป็นตะกรุด หากินหมาน
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอีกบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบไปทหารไปรบไปอะไรเนี่ยท่านก็จะทำตะกรุดดอกใหญ่ขึ้นมาเป็นตะกรุดโทน สำหรับ ป้องกันภัยกันปืนกันระเบิดอะไรเงี้ย ซึ่งท่านมีชื่อเสียงด้านการทำตะกรุดเนี่ย มานานมากตั้งแต่ท่านยังเป็นพระหนุ่มสำหรับยุคต้นๆที่เราอยู่กับหลวงปู่มาเราจะสังเกตว่าท่านเขียนตะกรุดเนี่ย ละเอียดที่สุดเลย หลังๆมาการทำตะกรุดของท่านท่านจะ วนเอา จะใครจะมาเอาแผ่นจานอะไรให้ท่านท่านจะวนเอาหมด
ครับ
นะครับ แต่ก็ยังมีตะกรุดของบุคคลสำคัญต่างๆที่หลวงปู่ก็ยังเขียนเป็นตัวอักษรอยู่
ครับ โอเคครับ
ต่อไปมาพูดถึงตะกรุด
เพื่อนทำตะกรุดโอเคพอจะเข้าใจตำนานเก่าแล้วทีนี้ทำไมถึงเป็นปลากระป๋องครับ ประเด็น
ตะกรุดปลากระป๋องเนี่ยมันเริ่มต้นสมัยประมาณ 2518 ท่านก็ไปทำกุฏิอยู่นู้นท้ายวัดสันติวิหาร มันจะมีลำธารนะมันจะเป็นป่าไผ่สัปปายะมาก
อืม
ท่านจะเลี้ยงหมาเลี้ยงลิงเลี้ยงสรรพสัตว์ต่างๆอยู่ในนั้นท่านก็จะอยู่กับสิงสาราสัตว์ท่านก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง หมาท่านก็มีหลายตัวแต่ว่าตัวดุมันมีอยู่ตัวหนึ่งมันไปกัดไก่ชาวบ้าน
อืม
ตอนนั้นเนี่ย มันก็ไปกัดไก่คนในหมู่บ้านเนี่ยอำเภอทวัดบุรีนะวัดสันติวิหารแถวนั้นนะชื่อว่า แดง ตอนนั้นแดงก็ยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่ ไปกัดไก่แดง แดงก็เลยมอง
กัดไก่นายแดง
นายแดงก็เลยโกรธ
อืม
ว่าเอ๊ะทำไม หมาไข่วะมากัดไก่ ตายก็เลยมาโจทย์ขานในหมู่บ้านเขาก็เลยว่าหมาของอาจารย์มหาศิลา พอเป็นหมาอาจารย์มหาศิลาปั๊บคราวนี้เขาก็เลย ตามหานายแดงก็เลยจะเอาปืนเนี่ยมายิง พออาจารย์มหาศิลารู้ว่าเขาจะเอาปืนมายิงก็เลยเอา
อืมอืม
เขียนตะกรุด ซึ่งสมัยก่อนแผ่นทองแดงทองเหลืองมันหายาก
ครับ
ท่านก็เลยตัดเอาปลากระป๋องแล้วก็มาเขียนอักขระ
เป็น
เสก
เป็นปลากระป๋องไม่มียี่ห้อนะอันนี้
เป็นปลากระป๋องไม่มียี่ห้อนี่แหละ
ครับ
เสกเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปในสายยาง แล้วก็ทำเป็นตะกรุด ห้อยคอหมา
เชือกห้อยคอให้มา
พอแดงเห็นหมาปั๊บแดงก็เลยใช้ปืนแก๊ปเนี่ยยิง
อืม
ซึ่งปืนแก๊ปเนี่ยพอเรายิง ปุ้มเดียวเนี่ยมันจะเป็นลูกกระจาย หนึ่งนัดเดี๋ยวจะกระจายไปเป็นร้อยนัดเลย
อืม
มันต้องถูก ปรากฏว่าแดงยิงครั้งแรกปืนยิงไม่ออก
ครับ
ก็ มาทำใหม่ ยิงครั้งที่สองก็ยิงไม่ออก ก็เลยยิงดอกที่สาม ปุ้มออกไป แต่หมานั้นเนี่ยไม่ระคายผิวหนังมันเลย
ไม่โดนจักเม็ด
ไม่โดนสักเม็ดเลย แดงก็เลย ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ว่า หมานี่ มันมากัดไก่
หมาเหนียวอีกแล้วเนี่ย
ผมเอาปืนไปยิงแล้วมันยิงไม่ออก
หมาเหนียว
เขาก็เลยว่าเป็นหมาของใครก็ว่าเป็นหมาของอาจารย์มหาศิลาอาจารย์มหาศิลานี่ก็เลยมีชื่อเสียงมาตั้งแต่ปี 2518 ว่าตำนานตะกรุดปลากระป๋องหรือตำนานตะกรุดห้อยคอหมา
อืม
นี่เป็นตำนานมาตั้งแต่บัดนั้นเลยณวันนี้แดง ยังมีชีวิตอยู่และเป็นกำนันอยู่อำเภอธวัชบุรีนั่นแหละชื่อว่ากำนันแดง
แล้ว ก็กำนันแดง
ยังมีตัวตนอยู่
ครับ
ก็เลยมาเกิดไอเดียเพราะว่าเลิกมันไม่ใช่ว่าหาง่ายๆการทำ
ครับ
ตะกรุดเนี่ยมันต้องมีเลิกมียามอย่างเช่นเนี่ย เราใช้ปลากระป๋องที่ออกแบบมาเป็นตะกรุดปลากระป๋องคชาวุธเลย
ครับ มันลอกไม่ได้คนนี้
ลอกไม่ได้แล้วคราวนี้ไม่สามารถไปซื้อตามท้องตลาดได้แล้วก็ให้หลวงปู่นี่จานแผ่นทุกแผ่นแล้วข้างในตะกรุดปลากระป๋องนี่มีการเลเซอร์อักขระคาถาที่หลวงปู่ท่านเขียนให้ตามสูตรนี้
ครับ
แล้วก็เราก็ขอโอกาสให้หลวงปู่ได้ อุดเกศา
ครับ
แล้วก็ มวลสารต่างๆและที่สำคัญเนี่ยนะหลวงปู่จานเองทุกดอกจานแผ่นเป็น20 เมตรท่านใช้ไม้เท้าท่านนะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่หลวงปู่เอาไม้เท้าจานแผ่นตะกรุด
อืม ลงขึ้น CPU เลยแล้วค่อยไปตัด ตอนเราไปตัดเสร็จแล้วตอนนี้เขา SVC
ไม่ได้เอาปลายไม้เท้าด้วยเอาหัวไม้เท้านี่
ครับ
วนวนแล้วท่านก็เสกพอหลวงปู่ท่านเสกเสร็จ เราก็ไปม้วนไปเลเซอร์ไปทำอะไรมาท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็ เสกแต่ว่ามันโอ้โหมันประจวบเหมาะที่แรกเราคิดว่าจะเสก1 พรรษา
ครับ
ใต้ที่นอนหลวงปู่ แต่คราวนี้ มันมีเลิกว่ะ แล้วเลิกเนี่ยจะเป็นเลิกที่ พิสดารที่สุด
เลิกใหญ่มาก
เลิกใหญ่ก็คือเลิก จันทรุปราคาเต็มดวง แล้วถ้าผ่านเลิกนี้ไปนะการที่เราประเทศไทยจะเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงสีเลือดแบบนี้ จะต้องนับไปอีก45 ปี แล้วเลิกจันทรุปราคาสุริยุปราคาเนี่ยเป็นเลิกสำคัญที่หลวงปู่กำหนดใช้เสกตะกรุดตัดโคตรเสียน
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยชุดเนี่ยเสกวันที่7เนี่ย หลวงปู่เสกเดี่ยว วันที่7เนี่ยสำคัญมากเพราะว่า1ได้เลิกจันทรุปราคาเต็มดวง แล้ววัดต่างๆสำนักต่างๆเขาจะทำพิธีบูชาพระราหู แล้วใครก็แล้วแต่อย่างเราเนี่ยราศีเมษ ราศีมังกรราศีธนูราศีต่างๆเนี่ยที่มีการย้ายพระเสาร์ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ในรอบ18 ปีเนี่ย มันแปลกมากนะว่าพระเสาร์เนี่ย ปกติจะเดินหน้า แต่ตกมาปี 2568 เนี่ยพระเสาร์นี่เดินถอยหลัง อันนี้คือเราพูดถึงหลักโหราศาสตร์นะ พระเสาร์เดินถอยหลังไปทับ กับราหูเนี่ย พระเสาร์นี่ไม่ดีนะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไม่ดีเลยนะ พระศุกร์พระเสาร์ไม่ดีใครตกราหูก็ไม่ดีแต่เมื่อใดก็ตามที่ราหู ทับดาวเสาร์หรือดาวเสาร์ทับราหูนี่ ไม่ดีกับไม่ดีทับกันจะเป็นดีมาก แล้วมันจะดีมากมันจะแบบโอ้โหแล้วพระราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง
จะกลืนจะล้าง
เกษตราธิบดีนั่นก็คือ ดีร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นแล้วเนี่ย คืนวันที่7ในตอนที่ พระราหูกำลังกลืนกินพระจันทร์เนี่ย จะมีพิธีบูชาพระราหูใหญ่ ที่วัดพระธาตุหมื่นเห็น แต่ว่าไม่ได้ทำโดยคณะสงฆ์นะเพราะว่าท่านไม่เกี่ยว
ครับ
เราไปขอใช้สถานที่แล้วก็ใช้ผู้ที่มีความรู้ ประกอบพิธี บูชาพระราหู
ครับ
เพราะว่าเราก็มูเต็มที่อ่ะเราก็มูเต็มที่แล้ววันเสาร์นี้เรามามูด้วยกัน เลิกเขาเรียกว่าเลิกชิงดวง จะเป็นการปั๊มแล้วก็เสกแล้วก็
นาน
ผสมมวลสารพลีมวลสารในวันนั้นในฤกษ์ของพญาชิงดวง แล้วก็เสกเสร็จตะกรุดปลากระป๋อง
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเนี่ยนะ ที่เรียกว่าจะต้องติดตามกันแบบเกาะติดชิดสนามเลยนะครับพี่ๆก็คือ ตะกรุดปลากระป๋องหลังวันที่7นี้อันนี้คือถึงมือได้แล้ว
ถึงมือได้เลย
ครับ
มาไปแล้วครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม